ครับสวัสดีครับวันนี้ ผมก็จะมา unbox cardgame Marvel Champions The Card Game นะครับ Hero Pack อันนี้เป็นของ Captain America นะครับ ก็ตัว deck นี้มันจะมีการ์ดทั้งหมด 60 ใบนะครับ ก็จะมี 40 การ์ดเนี่ย เป็นของ Captain America deck แล้วก็ 28 การ์ดเนี่ยเป็นการ์ดใหม่ที่สามารถเอาไปใช้เล่นกับ deck อื่นได้ ส่วนตัว Nemesis ที่ให้มานะครับก็จะเป็นตัวบารอนซิโมนะครับ เดี๋ยวลองมาแกะดูกัน อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับ ก็แกะออกมาก็ อันนี้ก็เป็น ตัวปกมันนะแล้วก็ โปสเตอร์ Captain America ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นคู่มือครับ ก็จะมีบอกวิธีเล่น deck คร่าวๆครับ Captain America Leadership มาดูตัวการ์ดกันนะครับ ใบแรก สตีฟโรเจอร์นะครับ เป็นร่างของ Alter Ego คือร่างคนธรรมดา กลับมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Captain America โจมตี2 Defense 2นะครับจวด2 Avenger Soldier Action ก็คือ discard 1การ์ดทิ้งการ์ด1ใบจากมือ Captain America นี่คือ Ready Agent 13 Fearless Determination มี2ใบ Hero Strike มี3ใบ โจมตี6 damage ไปยังศัตรูนะครับ Shield Block Defense มี2ใบ ขว้างโล่2ใบนะครับ Steve Apartment Card Armor Super Soldier Serum นี่หมดแล้วนะ นี่เป็นการ์ดประจำตัวของ Captain America มี 15 ใบ เอานี้กัน ต่อไปนี้เป็นการ์ด ที่เอาไว้ใส่ เล่นใน deck นะครับ อันนี้เป็นของ Leadership ก็จะมีเป็น Falcon Hawkeye Squirrel Girl Wonder Man Avenger Assemble มี 3 ใบ Make the Call 2 ใบ Strength in Number 3 ใบครับ Power of Leadership Quinjet 3 ใบ อันนี้เป็นของ Leadership ส่วนต่อไปอันนี้เป็น Basic Card Mockingbird Energy Genius Strength Avenger Tower อันนี้ Honorary Avenger Man Out of Time ใบนี้ผมชอบมากเลย สวยดี Give to the Steve Rogers Play Basic Card ต่อไปก็จะเป็นตัวร้าย Size Scheme Hit Squad เป็นของ Baron Zemo Baron Zemo นำพวกไฮด้า เข้าไปในเมือง เพื่อจัดการเหล่าอเวนเจอร์นะครับ Baron Zemo Hydra Soldier Hail Hydra อันนี้ก็เหมือนกับ บอกว่า เป็นแนวทางในการจัด deck Captain America นะครับ Hero Card Leadership Basic Card Obligation Card Nemesis Set อันนี้ก็เป็น Aggression ไว้ใช้ใส่ ใน deck อื่นนะครับ Protection Expert Defense Basic หมดแล้วนะครับ